ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ขอแรงแรง Channel ด้วยนะครับ Channel ที่ทำทุกอย่างเกี่ยวกับโหมด manager ซึ่งเราได้รวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับ manager ไว้ให้คุณณที่นี้แล้ว แผนทุกแผนใช้ไม่ได้กับทุกทีม ทีมทุกทีมไม่สามารถเล่นได้ทุกแผน ขออภัยในความ manager ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ฮาวนี้ฮาวนะครับผมก็นี้ฮาวนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่ขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับ Channel ของเกม FIFA Online 4 โหมด Manager นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ Channel เราเป็น Channel Manager นะครับเราได้รวมทุกอย่างเกี่ยวกับ Manager เอามาไว้ใน Channel ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนนะครับนักเตะแท็กติกทีมแท็กติกนักเตะอะไรนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับ Manager นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้พาเพื่อนๆนะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับเพื่อมาที่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่จีนนะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะพามารีวิวนะครับทีมนะครับจากเซิร์ฟจีนนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเจ้าของ ID ของเราในวันนี้ก็คือน้องจิระมนนะครับน้องจิระมนส่งทีมเข้ามาเป็นคิวที่2นะครับ นานโคตรๆเลยนะครับโอ้โหเกือบ2เดือนหรือเปล่าเนี่ยก็คือส่งมาแต่แรกๆที่เริ่มรีวิวทีมนะครับแล้วก็เนื่องจากมีสภาพปัญหาทางจิตใจนิดหน่อยทำให้ผมไม่สามารถที่จะเข้ามาเซิร์ฟจีนได้แต่ตอนนี้ครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วไหนๆท้ายปีแล้วนะครับแล้วก็ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่กันด้วยการเข้ามารีวิวเซิร์ฟจีนดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็นะเดี๋ยวเราจะมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับซึ่งโอเคนะฮะกดเข้าไปเลยฮะสำหรับหน้าตานะครับมันก็จะไม่ต่างกับเซิร์ฟไทยนะฮะมันจะประมาณนี้แหละครับผมหน้าตานะแล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นกันเลยนะครับก็คือว่าตอนนี้นะครับเราเข้ามาปุ๊บนะครับเราจะมารีวิวอะไรกันก่อนนะ เราจะมารีวิวอะไรกันก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับพวก quest นะมันเหมือนกันเปล่าวะ วันนี้จะมีตีบวกด้วยนะครับเป็น ฟานไดนะครับก็นี่ quest นะฮะนี่ quest quest ก็ผมอ่านไม่ออกนะผมขออภัยนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ quest นะครับ อันนี้ก็เป็น Star Point นะครับนิดๆหน่อยๆนะก็ตามนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับมันจะมีอะไรอีกอะเรื่องแพ็คเราคงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะผมอ่านไม่ออกนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวท้ายปีจะมาเปิดการ์ดเซิร์ฟจีนกันแล้วกันนะจะมาถล่มคลังเซิร์ฟจีนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูตลาดนักเตะก่อนไหมไปดูตลาดนักเตะก่อนแล้วกันนะครับไปดูตลาดนักเตะก่อนนะครับก็สำหรับเซิร์ฟจีนจะมีตำนานนะครับที่เป็นรูปดาวสีฟ้านี่นะครับส่วนรูปดาวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตำนานอะไรของเขานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันครับซึ่งราคานักเตะเซิร์ฟจีนมันไม่แพงนะอย่างตำนานตัวแรกตัวนี้นะครับก็อันเดเปียโลนะครับอันเดเปียโลซึ่งราคาไม่ได้แพงนะมีคนตั้งรับไว้ประมาณ 75M ราคาขายก็ประมาณ 80M นะครับ ประมาณ 80-100M นะฮะตำนานคนแรกที่ขึ้นมาสูงสุดของเซิร์ฟจีนตอนนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคนที่2ครับคนที่2คนนี้จะเป็นทางด้านกองหลังบ้างนะครับก็โอเคครับผมตำนานคนที่2นะฮะก็จะเป็นกองหลังบ้างนะครับสำหรับกองหลังก็จะเป็นทางด้านโทนี่อดัมนะโทนี่อดัมซึ่ง status ก็ stat รวมประมาณ99ผมไม่รู้ว่า99ที่ตำแหน่งไหนด้วยนะประมาณนี้แหละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ สำหรับเปียโรเองก็โอ้โหค่าอะไรไม่รู้นะครับเยอะแยะผมอ่านไม่ออกนะขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็คนต่อไปนะครับคราวนี้มากันทางด้านกองหน้าบ้างนะครับก็เป็นเฟอร์นันโดโมริเอนเตสนะครับนะเฟอร์นันโดโมริเอนเตส ก็โอเคนะสำหรับคนนี้ก็ผมไม่รู้ว่าค่า status มันจะดูยังไงเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ดูกันไปขำๆแล้วกัน2เท้าอ่ะประมาณนี้แหละ2เท้าครับคนนี้ขวา5คนนี้น่าจะ2เท้าเอาคนนี้ขวา5เท้าซ้าย4นะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราไปที่คนต่อไปนะครับคราวนี้ผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตูฟรานเชสโกตอนโดนะครับฟรานเชสโกตอนโดนะแล้วก็คนต่อไปครับ คราวนี้เป็นจาลูก้าซัมบรอตต้าครับนะซัมบรอตต้าโอเคนะฮะสำหรับคนต่อไปนะตำนานของเราครับก็คือมันจะมีกองหน้าหลายคนอยู่นะคนนี้ก็เป็นยานโคเลอร์นะครับยานโคเลอร์นะก็สำหรับตำนานก็มีประมาณนี้แหละครับนะฮะก็เพื่อนๆก็ดูกันเอานะเพราะผมก็ไม่รู้ว่า status มันก็เยอะแหละแต่ว่าถามว่ามันแปลออกไหมมันก็แปลไม่ออกนะครับซึ่งราคาอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะราคาไม่แรงนะครับเซิร์ฟนี้นะอย่างโอเคนะครับอย่างเรโนเมซี่นะครับแต่เมซี่ราคามันสูงนะเมซี่18 TOTM นี่นะครับราคาค่อนข้างสูงเลยนะ 55M ครับก็โอเคนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นปีตำนานของ R9 เหรอน่าจะประมาณนั้นเลยครับราคาประมาณ 50M นะครับ 50M แล้วก็คืออย่างมาราโดน่านะครับราคา 14M นะฮะ stat นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ stat เยอะนะอย่างผู้รักษาประตูครับเลฟยาชินก็ 13M นะครับ แล้วก็อย่างคริสเตียโน่ PTT นะครับโรนัลโด PTT นะฮะบ้านเราราคาเท่าไหร่วะตอนนี้ ที่จีนราคา 31M นะมีคนตั้งขายนะฮะ แล้วก็ผมให้ดูคร่าวๆนะเรื่องราคานักเตะนะครับนะอย่างมาราโดน่า TT ราคา 19M เฮ้ยราคาอ๋อราคาแพง ราคาไม่แพงว่ะคือเปเล่ TT ราคาประมาณ 15M นะฮะอันนี้เป็นอาคิเซโน่นะครับคิเซโน่นี่ถูกกว่าบ้านเราอีกนะราคาน่าจะหาย bug ไปแล้วด้วยนะครับนะมาใหม่ๆราคาจะแพงนะ 50M ครับหลังจากที่สักระยะหนึ่งนะครับราคาก็ร่วงลงมาเป็น 24 22M นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นปีอองรีตำนานเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปีดาวนี่มันคือปีอะไร ขออภัยจริงๆนะครับเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับอองรีราคา 13M นะครับโรนัลดินโญ่ 15M ครับ stat 92 นะราคา 9M ครับเดอร์ไซยี่วิเอล่า PTT นะครับราคา 9M 9.9 อองรี TT ราคา 9M สตอยคอฟ 8M นะครับ เพื่อนๆก็ดูกันเอานะครับ <laughs> ลุยฟิโก้ 7M นะครับ เนย์ม่าร์จูเนียร์ 8.7 นะครับ มาสเทอุส 8.9 นะครับ เพื่อนๆก็ดูกันเอานะ บาสเทนเหรอ 9.3 นะครับโรโตคาร์ลอสก็ประมาณนี้นะครับ 6M คือราคาอย่างที่เห็นเลยนะ คือราคาไม่แพง เดี๋ยวเราจะไปดูปีที่เป็น limited ก็จะแพงหน่อยโรนัลดินโญ่ NHD นะครับ 4.9M เท่านั้นนะฮะ R9 ปี NHD นะครับ บ้านเราราคา 50M ถึงไหม อันนี้ประมาณ 7.6M นะฮะ เปเล่ 1.7M เปเล่ NHD 1.7M นะครับ ลีนิเกอร์นะครับลีนิเกอร์ไม่ถึง M นะฮะ แต่ตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ 18 TY นะครับ ราคา 400 กว่า M นะ เมสซี่นะครับยังแพงอยู่นะครับ อันนี้ CR7 อีกตัวหนึ่ง 3.3M นะครับ เมสซี่ 3.3 เหมือนกันครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะคลิกให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ คือเมื่อกี้เห็นเคสโปราคาก็ยังแอบสูงเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่สูงถึงบ้านเรานะ แต่สูงกว่าตัวอื่นครับ อย่างแกเรตเบลซัวเรสนะครับ พอป็อกบาร์ 3.6 โอ้โห อันนี้ดูคร่าวๆนะครับฮาเมสโรดริเกส 800,000 ครับ ถ้าเป็นปี 18 TY นี่ราคายังเป็น 100M เหมือนกันนะ อันนี้เป็นตำนานของจีนเขานะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าคือใครนะครับเซกิรามอส คือราคาที่เหลือนี่ไม่แพงแล้วนะ เลื่อนให้ดูนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เมื่อกี้เห็น 10 กว่า M ใครวะ พาเวลเน็ตเวทครับ เน็ตเวทบ้านเขา 12M ฮะ ประมาณนี้แหละครับ ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับการดูก็อาจจะไม่ได้เน้นเจาะจงอะไร เมื่อกี้เห็นลุดกุลิตเหรอแฟรงค์ไรกาดลุดกุลิตครับ ลุดกุลิต PTT นะครับ ก็ราคา 3.6M ท้วนเลยครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งบวก3บวก3 10 กว่า M 14M 8M 8.7 8.8M มีคนตั้งรับ 8.7M <laughs> บวก 4 ราคา 40 กว่า M โอเคนะ ก็ คนคงเติมเปิดการ์ดกันอย่างมหาศาลนะครับสำหรับเจ้าของ ID บอกว่าเติมกันหนักมากนะครับ เติมกันหนักมากนะแมสซูเมล M เดียวโอเคนะครับก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนะครับก็เพื่อนๆคนที่เล่นเซิร์ฟจีนอยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทางด้าน AI นะฮะ AI ก็ AI นะครับผมจะพาดูคือจริงนะอ่านไม่ออกครับก็เป็น custom ลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็เป็นต่ำนะครับที่เหลือนะครับ3อันนี้เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะส่วนตัวนี้เป็น จะเป็นอะไรวะเป็นกำหนดเองเป็นกำหนดเองนะครับแล้วส่วน2อันล่างนะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นปิดนะครับนะควบคุมความเร็วอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วอันนี้เป็นเปิดนะครับน่าจะประมาณนี้เลยครับน่าจะถูกต้องชัดเจนนะโอเคนะสำหรับ AI นะครับ แล้วน้องๆจะดูรู้เรื่องเปล่าเนี่ยโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่าครับสำหรับโค้ชอีเหี้ยชิบหายแล้วโค้ชอะไรวะเนี่ย โค้ชช่างมันช่างมันนะโค้ชช่างมันโอเคเรามาดูแผนการเล่นดีกว่านะครับใครอยากได้รู้ว่าโค้ชอะไรก็หลังไมค์ถามกันก็เดี๋ยวไม่หลังไมค์ก็ได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ถามเอาก็ได้นะประมาณนั้นนะแผนเป็น 4-1-2-3 นะครับ team color ไม่มีนะตามนี้นะครับส่วนนะครับผู้เล่น 11 ตัวจริงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับราคามูลค่าทีมอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับนักเตะค่อนข้างที่จะราคาไม่สูงนะครับคนแรกนะครับเป็นโรดาดินโญ่นะครับ NHD เอ้ย PTT ชัดๆเลยครับบวก1นะครับแล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโด PTT เหมือนกันนะครับบวก1ครับนี่ก็เป็นเทียรี่องรีนะครับ PTT บวก1นะครับลุดกุลิตนะครับ TT บวก1นะครับแล้วก็เป็นทางด้านพาทริกวีล่า TT บวก1เอ็มมานูเอลเปอร์ตี TT บวก1นะครับอเล็กซานโดรนะครับปี18บวก5นะครับแล้วก็เวอร์จิลฟานไรนะครับปี18 TOTM บวก4นะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านริโอเฟอร์ดินานนะครับ TT บวก1นะฮะแล้วก็แบ็คขวาเป็นทางด้านคายวอลเกอร์นะฮะ18บวก5นะครับโอเคฮะก็สำหรับผู้รักษาประตูนะครับคนสุดท้ายก็เป็นทางด้านฮันดาโนวิชนะครับนะก็ฮันดาโนวิชนะแล้วก็สำหรับ ตัวสำรองนะคนเดียวของเราก็คือเป็นโลธามัสทูส TT นะครับฮันดาโนวิกเป็นปี18บวก5นะครับตามนี้นะครับสำหรับโค้ชนะครับก็ถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับโค้ชเป็นทะลุช่องกับส่งบอลเร็วนะครับนะเป็นน่าจะเป็น โค้ชทะลุช่องเหรอ โค้ชนี่น่าจะเป็นการวิ่งทะลุทะลวงนะครับการวิ่งทะลุทะลวงกับการเพิ่มความเร็วในการส่งบอลนะครับนะสำหรับโค้ชนะครับรีวิวแท็กติกนักเตะครับว่าจะยากหรือเปล่านะแท็กติกนักเตะไม่ยากครับเพราะว่าไม่ตั้งอะไรเลยครับขึ้นแค่ตั้งขึ้นนะครับขึ้น3ลง1โรนัลดินโญ่ครับโรนัลโด3-2ครับอองรี3-1นะครับแล้วก็กุลลิต3-3วิเอล่า3-3เปอร์ตี2-3นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวา2-2นะครับส่วนกองหลังคู่เป็น1-3นะครับตามนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแท็กติกทีมกันครับแท็กติกทีมอันที่8อันนี้นะครับนะ35 35นะครับไอ้ยะ35 35 อิสระนะครับ60 1 80 อิสระนะครับแล้วก็จะเป็น150 50นะครับคุมโซนนะฮะตามนี้นะสำหรับแท็กติกนะฮะก็สำหรับตรงนี้นี่คือโอเคกัปตันทีมวีล่าครับแล้วเป็นโรนัลโดนะครับแล้วก็โรนัลดินโญ่จะเป็นฟรีคิกอันนี้เป็นเตะมุมปะแล้วนี่เป็นฟรีคิกนะนี่ฟรีคิกระยะไกลเป็นกุลิตนะฮะตามนี้นะโรนัลโดสังหารจุดโทษนะครับโอเคนะฮะสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับก็อย่างที่เห็นนะเรื่องนักเตะมันก็จะราคาถูกกว่าบ้านเรานะครับส่วนเรื่อง ranking manager ที่เราทำกันอย่างที่เคยๆนะฮะก็โอเคเอาเกมสุดท้ายด้วยโอ้โห what the fuck ครับเกมสุดท้ายนะจะอยู่จะไปนะครับขึ้นอยู่กับเกมนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกด ranking manager กัน1เกมนะครับเพื่อนๆคนไหนว่างก็ดูนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่านะสำหรับเขาบอกว่าเซิร์ฟจีน AI ฉลาดมากนะครับเดี๋ยวจะมาดูครับว่า AI เซิร์ฟจีนจะฉลาดสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราวันนี้นะครับก็พร้อมแล้วครับโอเคแท็กติกพร้อมนะครับลุยดีกว่าครับจับคู่มาก็เจอเลยครับอันนี้ฮาวนี้ฮาวโอเคนะครับวีล่าทำไมของเขาหัวนมมันแหลมจังนะครับทางฝั่งเราเสื้อเรานี่นมไม่แหลมนะโอเคนะครับทางฝั่งคู่ต่อสู้มาแผน 4 1 2 1 2 นะครับผมกองหน้าอาจจะยืนคู่ห่างกันนิดหน่อยอาจจะให้โรนัลโดเป็นตัวมาจบนะครับนะ CR7 นะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมกันนะฮะซึ่ง อย่างอื่นก็ไม่น่าจะต่างจากเซิร์ฟบ้านเราเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมค้างอยู่นะฮะก็ยังค้างอยู่นะเดี๋ยวผม warp ไปให้แล้วกันนะโอเคโอ้โห what the fuck ครับท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> มีปัญหาครับเมื่อกี้ผมกด ranking manager ไปแล้วมันเกิดอาการค้างนะครับแล้วมันก็ไม่โหลดนะครับมันก็ค้างอยู่หน้านั้นแล้วน้องเขาก็ตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ขออภัยจริงๆในความไม่สะดวกนะครับมาเข้าไปใหม่นะครับ อย่างที่บอกนะครับตอนแรกนะครับเรามีการบอกว่าจะตีฟานไดนะแล้วผมลืมอีกต่างหากนะครับก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาตีฟานไดกันดีกว่านะครับก็เป็นฟานไดปี18 TOTM นะครับตัวนี้เลยนะฮะโอเคนะผมใส่เข้าไปนะครับมีน้องบอกว่าให้ผมใช้สูตรบ้างนะครับซึ่งสูตรของผมก็คือไม่มีสูตรนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเอาให้มันมากระแทกกันนะครับเอากี่ครั้งดีนะฮะก็น้องๆคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าเอากี่ครั้งดีนะครับตรงนี้มันเป็น3ดาวผมเอา3ครั้งแล้วกันนะครับผมจะให้มันชนกัน3ครั้งนะครับการ์ดนิ่งแล้วกดนะครับ1ฮะ โอเค2ฮะ โอเค3ฮะ โอเคแล้วผมการ์ดนิ่งกดเลยครับกดไปแล้วครับฟานไดบวก5ทีฟานไดเหลือบวก1เลยเหรอ What the fuck เย็ดเค เวอร์จิลฟานไรครับเรียบร้อยฮะ <laughs> เหลือบวก1คือตั้งแต่ที่มีคนส่งเข้ามาให้ยังบวกไม่ติดสักคนเลยนะฮะ บ้าไปแล้วโอ้โหฟานไรสลับกับใครสลับกับวีเอล่าแล้วกันนะครับแล้วเอามัสเทอุสแล้วกันนะโอเคนะ <laughs> เชื่อแล้ววันนี้ตีแตกนะครับก็ประมาณนี้เลยครับนะสำหรับการตีบวกนะครับผมใช้ทุกสูตรที่ผมมีแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับการตีมันก็มีการแตกเป็นธรรมดานะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับแรงก็ร่วงนะครับทำของเขาค้างนะครับแรงร่วงนะครับแล้วก็ตีแตกนะครับเดี๋ยวไปกดกันอีกเกมหนึ่งครับแผนพร้อมนะครับคนพร้อมกดอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคนะครับคราวนี้เราเจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับก็อยู่โปรหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ไม่น่าเลยนะฮะโอเคนะฮะแผนคู่ต่อสู้เป็น 4-1-1-1-3 นะครับ แผนของเขานะครับผู้รักษาประตูเป็นทีโบคูตัวนะครับ18 TOTM นะครับแล้วก็เอาทางด้านรามิเรสมายืนแบ็คด้วยนะครับโอเครอดเว้ยรอบนี้รอดเว้ย <laughs> เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับขออภัยนะฮะทุกคนนะครับที่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า AI มันฉลาดนะเฮ้ยมันเล่นดูเนียนกว่าปะดูเป็นแบบว่าดูมันแบบไม่กระลองป้องอ่ะมันดูแน่นน่ะ การจับบอลนะครับมันดูแน่นไปหมดเลยนะครับคือการเลี้ยงบอลการจับบอลนักเตะมันดูแน่นๆกว่าของบ้านเรานะอ้าวโดนแล้ว เดี๋ยวเราดูนะวิธีการเล่นของ manager นะครับของเซิร์ฟจีนนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟนะครับก็สำหรับ channel ของเราเนี่ยขอแรงๆ channel เป็น channel เกี่ยวกับ manager นะครับทำทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ manager เลยนะครับตั้งแต่แผนนะครับยัน tactic นะครับแล้วก็เรื่องนักเตะด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกนะครับพวก tactic นะฮะพวก tactic นักเตะ tactic ทีมนะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะเป็นว่าเป็นปีหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็เจาะลึกพวก AI อะไรผมก็ทำให้ได้ดูไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูครับจังหวะเฮ้ยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้มันเป็น bug ของโลกไม่ใช่เหรอ <laughs> โรนัลดินโญ่ครับหลุดมาแล้วโรนัลดินโญ่ล็อกให้เข้ามาแล้วยิง <laughs> ยิงไม่เข้าอองรีต้องใส่สกอร์สิเพื่อน โอ้โหอองรียิงไม่เข้าซะงั้นครับ โอ้โหนั่นโบนุชี่ TOTM ด้วย นะกองหลังฝั่งคู่ต่อสู้นะฮะ เอาละฮะ จังหวะนี้ครับกำลังขึ้นมาครับเอาละครับสกัดได้ครับเปอร์ตี้ แล้ว โอ้โหแล้วสกัดได้หรือเปล่า คือมันดูแน่นกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น movement หรือว่าอะไรต่างๆนะครับการจับบอลนะครับการให้บอลนะครับการโดนกระแทกนะครับการโดนปะทะดูเหมือนนักเตะมันจะมีแบบ เหมือนข้างในมันไม่กลวงอ่ะของบ้านเรานะครับมันจะ รู้สึกเหมือนนักเตะกลวงๆนะครับนักเตะกลวงๆนะเหมือนข้างในแบบไม่มีอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจีนมันดูแน่นๆนะเหมือนข้างในมันมี <laughs> เหมือนข้างในมันมีน้ำอยู่เต็มตัวอะไรประมาณนี้เลยครับนะจากความรู้สึกที่ดูนะครับความ smooth ของภาพนะครับก็ ถือว่าโอเคกว่านะ ถือว่าโอเคกว่าครับนะฮะการให้บอลนะครับ เนียนกว่าพูดง่ายๆคือมันเนียนกว่าเลยแหละนะฮะเนี่ยการเลี้ยงบอลนะครับ AI ถามว่าฉลาดไหมนะครับยังดูไม่เต็มร้อยนะว่าฉลาดกว่าขนาดไหนนะครับแต่ก็ จาก ที่สังเกตดูนะครับ การเข้าสกัดอะไรต่างๆนะดูฉลาดดีครับนะดูไม่โง่เท่าไหร่นะครับ การจับบอลลั่นก็ยังมีนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะไม่ได้ถูกปรับมาให้จับบอล 100% นะครับการแทงทะลุช่องนะครับมีให้เห็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนดูกันไปนะครับผมก็ไม่รู้จะพากอะไรนะครับให้มาดูนะครับบรรยากาศภายในเกมดีกว่านะฮะ <laughs> การให้บอลของกูตัวเมื่อสักครู่นะครับก็เกือบจะเสียคือ โอเคแหละนะครับเพื่อนๆดูสังเกตนะครับนักเตะมันดูแน่นกว่าปะมันดูไม่เข้าไปบักหากันนะนักเตะบ้านเรานะครับมีจังหวะ ซ้อนกันก็มีนะคือเหมือนตัวมันจะเข้าไปซ้อนกันด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นนักเตะอย่างเงี้ย มันดูแบบดูแน่นนะฮะมันดูแน่นเหมือนมันจะไม่เข้าไปซ้อนกันนะครับตัวใครตัวมันอะไรประมาณนี้นะครับความแน่นนะครับ มันจะดูมีน้ำมีนวลนะครับ การให้บอลนะครับ ก็ถือว่าดูดีนะ manager นี้ถือว่าดูดีแล้วก็สนุกเลยครับเพื่อนๆคนไหนโหลดมาเล่นนะครับก็ลองดูได้นะครับนักเตะก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูกันไปซึ่งความแน่นนี้เองนะครับมันทำให้เนียนตานะฮะอย่างสมมุติจังหวะปะทะนะครับถ้าเป็นจังหวะปะทะเล็กๆน้อยๆหรือบางทีมีการเกิดบั๊กเล็กๆน้อยๆของเกมขึ้นนะสำหรับเซิร์ฟเรานะครับคือแขนบางทีแขนนักเตะเข้าไปผสมกันอะไรแบบนี้นะครับขาเข้าไปแบบว่าผสมกันหรือว่าตัวมันอาจจะเสียบเข้าไปหากันอะไรประมาณนี้มันคือมันทะลุกันนะว่าง่ายๆครับแต่ว่า สำหรับเซิร์ฟจีนนะครับหลังจากที่กดมานะครับหลังจากที่ดูมาเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้มันก็ยังดูแน่นอยู่นะมันยังดูแน่นเหมือนที่ผมพูดนะครับนะแล้วก็ดูให้บอลกัน smooth ด้วยนะครับ มีตอนตอกทรงตอกส้นแล้วครับหัวทิ่มลงไปนะครับก็ดูกันไปนะสำหรับแผนเราก็ไม่ได้เอาอะไรมากนะครับเรามากด ranking ให้ดูกันบรรยากาศนะฮะให้ดูบรรยากาศนะ โดนเสียบหัวทิ่มลงไปนะครับซึ่งถ้าเป็น 1-1 นี่เพื่อนๆคงต้องไปดูchannel อื่นนะครับเพราะว่า ผมทำ manager มาตั้งแต่แรกนะครับนะอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าทำ1-1นี่ไม่มีคนดูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนเขาทำมาก่อนตั้งหลายปีนะครับ โอเค ก็ นะจบกันไปครึ่งแรกครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันแล้วกันนะ คือเพื่อนๆก็ดูนะครับว่าถามว่าถ้าดูจากในจอผมเนี่ยมันต่างนะครับมันต่างเลยแต่ว่าถ้าดูจากใน YouTube ที่เพื่อนๆดูเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า render ออกมาแบบชัดสุดแล้วมัน จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมนะครับบรรยากาศในสนามนะครับต่างกันอยู่นิดหน่อยนะไม่ได้ถึงกับต่างมากนะครับเรื่อง เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เรื่องภาพนะครับเรื่องความสวยนะครับความ smooth นะครับถือว่า ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันอยู่อย่างที่บอกนะครับเรื่องความแน่นนะครับจังหวะนี้โดนยิงไกลเข้าไปนะครับก็ไม่ตกใจอะไรนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันยิงไกลดีอยู่แล้วนะคือวินดิบรอยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเขาไม่ให้ดูนะครับก็ดูไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมคิดว่าเซิร์ฟจีนนี้นะครับ AI ฉลาดกว่าอย่างที่เห็นนะแล้วก็ทางด้านเรื่อง bug เนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยกว่านะน่าจะน้อยกว่านะครับ เนี่ยมีจังหวะเลี้ยงออกเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่ามันจะไม่แตะไปยาวๆให้เห็นบ่อยนะครับแต่ก็ดูกันต่อไปนะครับซึ่งอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับผมอยากรอดูเซอร์ไพรส์ motherfucker เหมือนกันนะฮะ ก็ผมจะไม่บีบไม่ไล่ไม่อะไรเลยนะครับผมก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมนะครับให้กรรมทำไปนะครับ คือดูแน่นกว่าจริงๆนะแล้วก็ดู smooth กว่าด้วยนะครับ movement การขยับ ของ AI นะครับการขยับของนักเตะการขยับของนักเตะยิงแล้วครับคือ ทุกอย่างนะครับดู smooth นะครับดูแน่นนะฮะดูแน่นนะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มันดูไม่ยืนซ้อนกันน่ะเนี่ยอย่างในกรอบเขตโทษเนี่ยมันยังดูยืนแบบสมมุติมันยืนใกล้กันนะมันยังดูไม่กลืนกันเป็นคนเดียวกันนะครับมันยังไม่ดูกลืนกันเป็นคนเดียวกันแต่ว่า จะดูเหมือนแยกออกจากกันเป็นคนละคนนะครับ ซึ่งของเซิร์ฟเรานะครับอาจจะเห็นหลายๆจังหวะนะครับผู้เล่นเข้าไปผสมลงนะครับเป็นคนเดียวกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้วอลเล่ครับ ก็หลายๆอย่างนะครับมีอะไรให้ดูกันไปก็อาจจะดูกันไปขำๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีตีบวกนะครับพาไปส่องตลาดแค่นิดเดียวนะแล้วก็ ให้ดูหน้าตานะครับแล้วก็มาดู gameplay นะครับของโหมด manager เท่านั้นเองนะครับแล้วก็รีวิวเจ้าของทีมกับแผนนะครับแล้วก็สำหรับท้ายปีนะครับเดี๋ยวเราจะมีพวกแบบ ไอ้ยิงดิยิงแล้วครับนะฮะมัวแต่ดูนะครับลืมภาคสำหรับท้ายปีนะครับเราอาจจะมีมาเปิดแพ็คนะครับในจีนนะครับเปิดแพ็คในจีนนะครับลุ้นนักเตะตำนานอะไรกันก็อาจจะมีให้เห็นนะแล้วก็ เรื่องอะไรอีกวะเนี่ยเรื่องแจกนะครับเรื่องแจกทีมนะครับก็เดี๋ยวจะมีทีมมาแจกอยู่นะครับซึ่งเพื่อนๆก็รอติดตามนะสำหรับคนที่ติดตามจริงๆนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับต้องบอกเลยว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงท้ายปีนี้นะครับผมมีรางวัลแจกค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นท้ายปีแล้วนะก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันหน่อยดีกว่านะสำหรับ channel ของเราก็อย่างที่บอกนะครับเป็น channel manager ที่ เจ้าของ channel ค่อนข้างที่จะพูดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องเล่นเองไงคือเนี่ยเราดูอองรีมันเร็วเร็วเร็วแล้วยิงโอ้โหเสียดายคือ น่าจะได้ เสียดาย กูตัวก็ไม่พลาดนะครับอองลีก็ซัดมาที่เสาแรกครับโอ้โหเขา เอามงโอ้โหเกาหัวยิกๆเลยผมนะ อย่างที่บอกนะครับเรายิงอีกแล้วครับเข้าไปเลย ลูกยิงก็ยังดู smooth กว่าเลยเนี่ยดูลูกยิงที่พุ่งเข้าไปในตะข่ายนะครับแล้วดูการเด้งออกมานะฮะก็ประมาณนี้เลยครับคือไม่ได้อวยนะฮะไม่ได้อวยนะก็ดูกันไปนะครับเอาให้เพื่อนๆดูกันเอาเองอะนะแล้วก็ตัดสินกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากโหลดเซิร์ฟจีนมาเล่นก็ลองโหลดมาดูก็ได้นะครับ ถามว่าสนุกไหมก็ถ้าเป็นโหมด manager ยังสนุกอยู่นะฮะยังสนุกอยู่นะสนุกกว่าของเราด้วยซ้ำนะครับแต่ผมก็คงจะเล่นเซิร์ฟไทยเป็นเซิร์ฟหลักนะแต่อาจจะมีนะครับของเซิร์ฟจีนก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว ดูก่อนแล้วกันนะฮะดูก่อนแล้วกัน อย่างที่บอกนะครับสิ้นปีนี้เราก็มีรางวัลแจกกันไปหลาย ID แล้วนะครับซึ่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งครับย้อนกลับมานะฮะ channel ของเรานะเป็น channel เกี่ยวกับ manager นะครับทำทุกอย่างนะฮะเกี่ยวกับโหมด manager นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ดูกันไปนะสำหรับคนที่ติดตามเหมือนเดิมนะครับผมขอขอบคุณนะครับแล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับร่วมสนุกกันด้วยนะครับถึงบางคนอาจจะโอเคแหละไม่ได้อยากได้ ID นะครับก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันก็ได้นะครับนะขำๆกันไปนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ดูกันไปนะก็จะจบเกมแล้วครับเราแซงนำหน้าตาเฉยเลยนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะแผนมันดีอยู่แล้วนะครับแผนมันก็เล่นของมันไปดูครับคือเนี่ยมันไม่ซ้อนกันเลยนะครับ คือเอาไปเอามานี่จะไม่กลับไปไทยแล้วหรือเปล่านะครับคือจังหวะที่เบียดเห็นไหมฮะคือมันจะมีความห่างนะของนักเตะกันอยู่นะครับแล้วคือนักเตะมันจะแน่นมันจะตันนะครับมันไม่ดูแบบปลิวอ่ะไม่ดูกระหลงโป้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะของเรามันยังดู หรือว่าของเรามันพลิ้วเกินนะครับมันเลยทำให้ดูกระหลงโป้งนะครับนะฮะจังหวะเลี้ยงคือมันยังดูแน่นอยู่นะเนี่ยโรนัลดินโญ่ครับยังแน่นอยู่นะ โอเคเลยนะครับก็สำหรับเซิร์ฟจีนนะครับ AI นะครับอย่างที่เห็นนะเล่นฉลาดดีนะครับเล่นฉลาดดีแล้วก็ลูกยิงผมถือว่า gameplay นั่งดูสนุกนะถ้าเทียบกับเซิร์ฟบ้านเรานะครับก็ถือว่าสนุกนะถือว่าสนุกครับสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับประมาณนี้แหละครับสำหรับน้องเจ้าของ ID นะผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับการทำนักเตะแตกนะครับก็ขออภัยจริงๆนะคือผมไม่ได้ตั้งใจนะผมเอาฟานไดไว้ไหนแล้วเนี่ย ผมเอาฟานไดเข้าไปแตกนะครับเหลือบวก1ด้วยซ้ำนะครับจากบวก4นะครับแต่น้องก็น่าจะไม่โกรธนะครับเพราะว่าน้องยังไม่รู้นะครับน้องจะรู้พร้อมๆเพื่อนๆนะครับในวันที่ลงคลิปนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมก็ขอขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนนะครับพี่ขอขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามกันมาเสมอนะครับสำหรับนะครับคนที่เข้ามาด่าเพราะว่าทำรีวิวนักเตะ manager นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า channel เรานะครับทำแบบ manager มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นรีวิวนักเตะ1-1นี่ผมโอ้โหโดน sub ด่านะครับโดนคนอื่นด่าไม่เท่าไหร่นะครับโดน sub ด่านี่ชิบหายเลยนะครับก็ต้องบอกว่าขออภัยจริงๆนะครับไม่ได้ทำให้นะครับสำหรับ channel ของผมนะครับเป็นขอแรงๆ channel นะครับ channel สำหรับ manager เท่านั้นนะครับก็อาจจะมี1-1บ้างถ้าผมอยากเล่นนะฮะก็ประมาณนี้เลยครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับพูดวนๆนะครับซ้ำๆครับเจอกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วฮะบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ